จวดได้บ่
จวดเลย เอา ถอยออกกัน ผัดผักบุ้งไฟแดง เอาเหี่ยล่ะ เหี่ยกะซ่าง มันหลายอยู่ดอก ผัดกินกับป่นกับแจ่ว
คือสาวอันนั้นเป็นหยัง สาวอันประเภทหยัง ผ้าขี้ริ้วกับผ้านี่มันใส่นำกัน
เจ้
เป็นแต่อยากหัวก็ใส่หน่อยๆ นิด
ๆ ใส่อย่างนิดๆ หน่อยๆ ผัดพอได้กินกับป่น
มันซื่อ
เออ
นี่เสีย กุลิกุลิเอา
ผัดกินกับแจ่ว กับป่น
นิดเดียว
ส่ำนั่นล่ะ คันลวกมันก็สิบ่มีรสชาติเนาะ
แม่น คือว่าเราก็สิกินมันบ่ได้ เราก็สิบ่กินเลย ไฟบ่แดง ไฟบ่แดงก็
ไฟอยากอ่อนแล้ววะ
บ่
แดดกำลังส่องไหมพี่น้อง แย่หูแย่ตาเลย ใบอันนั้นนะ
เลือกออกมันหลาย แต่ว่ามันบ่เบิด มาหยอดน้ำจักหน่อยบัดนี้
หยอดก็หยอดตั๊ว
เออ บัดนี้ มาแต่ขาวๆ อันนี้
น้ำผักมันบ่ออกบ่
บ่ เดี๋ยว
คันลวกมันบ่แซ่บนะพี่น้อง ผัดให้มีรสชาตินัวกลมกล่อมจักหน่อย กินกับหยังก็สิแซ่บเนาะ
นี่ห่อฝาปิด
ผัดแบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะ แดดส่องพอดีมันก็เลยบ่แจ้งปานใด ส่ำนี้แหละจ้า กินข้าวนำกันตอนเช้าเด้อจ้า ข้าวเช้ามื้อนี้